สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนเขียวส่องจันท์ ประดับด้วยเขียวส่องจันท์แท้ 1 เม็ด และเพชรเกสรเพชรเหลี่ยมแทปเปอร์รวม 2.37 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 18K น้ำหนักรวม 11.14 กรัมไซส์แหวน 53.5 ราคาเพียง 114,000 บาทครับ แหวนวงนี้มากับพลอยไซส์พรีเมียมครับเป็นเขียวส่องจันท์แท้เม็ดใหญ่มากครับเม็ดนี้น่าจะประมาณ 10 กะรัตครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่า 9 กะรัตแน่นอนครับมั่นใจครับ การเจียในเลือกใช้เป็นทรงโอวัลนะครับทรงไข่ทรงนี้เล่นไฟสวยงามครับสังเกตประกายไฟพลอยนะครับสวยงามมากครับสีสันเนื้อพลอยใช้ได้ครับส่วนงานเพชรให้มาเยอะครับมีทั้งเพชรเกสรและเพชรเหลี่ยมแทปเปอร์เพชรรวม 2.37 กะรัต ให้เทียบหน้าแหวนและหน้าพลอยนะครับ งานเพชรให้มาแต่เพชรเม็ดใหญ่นะครับเพชรเกสรชั้นในประมาณ7ตังนะครับ ให้เทียบหน้าแหวนกับหน้าพลอยนะครับกับเหรียญบาทจะเห็นภาพชัดเจนมากกว่านะครับ เดี๋ยววัดขนาดให้ชมทั้งสองด้านนะครับ หน้าแหวนและหน้าพลอยครับ ถ้ามองระยะไกลๆนะครับจะสังเกตว่าเพชรชั้นในนะครับมีความติดนวลเล็กน้อยนะครับช่องเรารีวิวตามตรงหมดทุกอย่างนะครับพี่ๆซื้อสินค้าไปแล้วมั่นใจได้ว่าสินค้าตรงปกแน่นอนครับ สังเกตว่าหน้าพลอยเม็ดใหญ่นะครับ แหวนวงนี้มากับไซส์ 53.5 นะครับวงนี้ทำไซส์ให้ฟรี 4 ไซส์นะครับแจ้งเข้ามาได้หมดครับ การแหวนสวยงามดีนะครับก้นแหวนสวยก้นพลอยสวยไม่บิ่นไม่แตกหักสมบูรณ์แบบครับ วงนี้ราคาไม่แพงนะครับ 114,000 บาทเมื่อเทียบสินค้าตามท้องตลาดนะครับประมาณนี้ยังไงต้องมี 140,000 150,000นะครับที่นี่ขอแค่ 100,000นะครับ เฉพาะค่าตัวเรือนทองคำนะครับ 11.14 กรัมค่าตัวเรือนประมาณ 30,000 นะครับส่วนค่าเพชรนะครับเม็ดใหญ่นะครับ 2.37 กะรัต 4-5 หมื่นนะครับเพราะฉะนั้นค่าเพชรและค่าทองคำ 80,000 นะครับประมาณนี้นะครับที่เหลือเป็นค่าพลอยเขียวส่องจันท์ประมาณ 10 กะรัตนะครับไม่ต่ำกว่า 9 กะรัต ค่าพลอยแค่ประมาณแค่ 30,000 บาทเท่านั้นเรียกได้ว่าราคานี้ถูกแน่นอนไม่มีที่ไหนให้ได้แน่นอนครับมั่นใจครับ สามารถออกใบเซอร์ได้หมดนะครับ ทั้งเพชรทั้งพลอยนะครับ ที่ร้านการันตีเหมือนเดิมนะครับ ขายแต่ของแท้งานธรรมชาติ พลอยธรรมชาติและเพชรธรรมชาติหมดครับ ยินดีให้ตรวจสอบครับ ใบเซอร์เล็ก 500 บาท ใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำนะครับ ส่วนเพชรเหลี่ยมบาเก็ตนะครับ ขาวสะอาดดีมากครับ น้ำประมาณ 97-98 นะครับ ประมาณนี้ครับ วงนี้ราคา 114,000 บาท ยังไม่พอนะครับ พิเศษถ้าพี่ๆชำระเงินสดนะครับ ลดให้ปัดเศษทิ้งนะครับ เหลือ 110,000 บาทเท่านั้นครับ สามารถมัดจำติดจองได้แจ้งเข้ามาได้หมดครับ พูดคุยกันได้หมดครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ ชิ้นนี้ซื้อวงเงินรับประกันคุ้มครองเต็มถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ เนื่องจากเดินทางตลอดครับ ไปหาลูกค้าตลอด ต้องนัดล่วงหน้าขออภัยด้วยครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ